ยินดียินดีต้อนรับกลับสู่ Drive Culture ช่องที่รวมทุกเรื่องราวของรถยนต์ ทั้งข่าวสารรีวิวและเทคโนโลยีที่สายรถต้องรู้ถ้าคุณชอบติดตามอัปเดตวงการยานยนต์ก่อนใคร อย่าลืมกดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับรถกระบะระดับตำนานที่ไม่ต้องแนะนำอะไรมาก Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า ที่ยังคงความแกร่งไว้เหมือนเดิม แต่ยกระดับเรื่องความสะดวกสบาย เทคโนโลยีและดีไซน์ให้ทันสมัยมากขึ้น เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลยครับ Hilux สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมหน้าตาที่ดุดันและทันสมัยยิ่งขึ้น กระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ให้ใหญ่และเด่นชัดมากกว่าเดิม โดยจะมีลุคแตกต่างกันไปในแต่ละรุ่น เช่นรุ่น จี อาร์ Sport จะมาในโทนสีดำด้านดูสปอร์ต ส่วนรุ่นอย่าง เอส อาร์ ห้า หรือ Invincible จะใช้โครเมียมหรูหราชุดไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่พร้อมไฟ Daytime Running Light แบบคมเฉียบให้ทั้งความปลอดภัยและความเท่ในเวลาเดียวกัน ด้านข้างตัวรถมีการปรับเส้นสายให้ดูไหลลื่นและทันสมัยมากขึ้น ล้อแม็กใหม่มีขนาดตั้งแต่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด นิ้วแล้วแต่รุ่นและบางรุ่นก็มาในลุคดำด้านที่เสริมภาพลักษณ์ความแข็งแกร่งได้ดี ที่ท้ายรถก็มีการปรับเล็กน้อยมีระบบ soft close เปิดปิดฝาท้ายได้สะดวกขึ้นไฟท้าย แอล อี ดี แบบใหม่และบางรุ่นก็เพิ่มฝาปิดกระบะไฟฟ้า พร้อมปลั๊กไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สำหรับการใช้งานในทุกสถานการณ์ ด้านเครื่องยนต์ Hilux สองพันยี่สิบห้า ยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบ สี่ สูบที่ให้กำลัง สองร้อยหนึ่ง แรงม้าและแรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตร เรียกได้ว่าแรงพอตัวสำหรับการลากจูง บรรทุกของหรือแม้แต่ลุยเส้นทางออฟโรด ไม่ว่าจะจับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด การตอบสนองก็ลื่นไหลและมั่นใจได้ทุกสถานการณ์ ระบบช่วงล่างก็ถูกปรับปรุงใหม่เพื่อให้ขับขี่นุ่มนวลมากขึ้น โดยเฉพาะด้านหลังที่เปลี่ยนแหนบให้เหมาะกับการวิ่งแบบไม่บรรทุกน้ำหนัก ช่วยให้การขับในเมืองหรือถนนขรุขระมีความนุ่มและนิ่งมากขึ้น ถ้าเป็นรุ่น จี อาร์ Sport ก็จะได้ช่วงล่างแบบสปอร์ตที่ยกระดับการเกาะถนนและการควบคุมที่ดีขึ้นอีกขั้น ภายในห้องโดยสารก็พัฒนาไปไกลจากอดีตมากครับ ตอนนี้บรรยากาศภายในแทบไม่ต่างจากรถ เอส ยู วี ระดับพรีเมียมเบาะนั่งนุ่มสบายวัสดุภายในเกรดดีขึ้นมีระบบกันเสียงรบกวนจากภายนอกระบบ Infotainment แบบใหม่พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมฟังก์ชันสั่งงานด้วยเสียง พวงมาลัยมีดีไซน์ใหม่จับถนัดมือรุ่นสูงสูงจะได้หน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ส่วนรุ่นรองลงมาก็จะมีหน้าจอผสมอนาล็อก ภายในยังมีที่ชาร์จไร้สายช่อง ยู เอส บี-C เพิ่มขึ้นระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกฝั่ง และบางรุ่นยังมีเบาะระบายอากาศด้วย ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่หาได้ยากในรถกระบะ ระบบความปลอดภัยก็ไม่น้อยหน้า Toyota Safety Sense เป็นมาตรฐานใหม่ในเกือบทุกรุ่นย่อย ครอบคลุมทั้งระบบเตือนก่อนการชน พร้อมตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยให้อยู่ในเลนและระบบอ่านป้ายจราจรรุ่นสูงสูงจะมีระบบกล้องรอบคันจุดอับสายตาและเตือนรถตัดหลังขณะถอย ในด้านอัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน Hilux สองพันยี่สิบห้า ทำได้ดีทีเดียวเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดห้า ถึง แปดจุดศูนย์ ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสภาพการขับขี่ และที่สำคัญคือ Hilux ยังคงชื่อเสียงเรื่องความทนทาน และต้นทุนการบำรุงรักษาที่ต่ำซึ่งเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้คนทั่วโลกรักและวางใจในรถคันนี้ โดยรวมแล้ว Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า คือรถกระบะที่ตอบโจทย์ได้รอบด้าน ไม่ว่าจะใช้งานหนักในไซต์งานใช้เดินทางไกลลุยเส้นทางออฟโรดหรือแม้แต่เป็นรถครอบครัวในชีวิตประจำวัน มันยังคงเป็นรถที่คุณพึ่งพาได้เหมือนเดิม แต่ให้ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีล้ำขึ้นกว่าเดิมแบบสัมผัสได้ จบกันไปกับรีวิวเจาะลึก Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า จาก Drive Culture ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์บอกเราหน่อยว่าคุณคิดยังไงกับ Hilux รุ่นใหม่นี้หรือคุณจะเลือกคู่แข่งอย่าง Ranger หรือ D-Max มากกว่ากัน ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า Drive Culture ครับ